สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ สวัสดียามเช้า พี่ศิริพาเพื่อนมาชมสวนยามเช้านะคะ ก็จะพาเพื่อนมาดูต้นมะละกอนะคะ มะละกอที่ต้นมันสูงมากเนาะ เราก็ตัดลงมา ตัดลงมา นี่ดูมันโดนฝนแล้วมันก็แตกประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นี่แตก แล้วก็ ในลักษณะแบบนี้นะเพื่อน ถ้ามันแตกแล้วเราก็จะได้ต้นมะละกอที่มันจะมีกิ่งหลายๆกิ่งเนาะ เนี่ย เราก็จะเลือกกิ่งนะคะ เราก็จะต้องมาเลือกกันว่ากิ่งไหนนะคะที่ เราจะเก็บเอาไว้เนี่ยนะคะ เป็นตอเป็นตาแบบนี้นะ นี่ เนี่ย มันก็จะเก็บเอาไว้ เนี่ย กิ่งใหญ่มาก เราก็ต้องเลือกนะเพื่อนเนาะ ต้นมันสูงมาก ก็เอาลง เอาลงให้มันแตกกิ่งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่ามันจะออกลูกไหมนะคะ มะละกอนะ ตัดกิ่งนะ แล้วก็ มีวิธีมีวิธีการทำหลายอย่างเนาะ แกล้งให้มะละกอเป็นตัวผู้นะ ก็ใช้เวลาใช้ ไม้ตอกเข้าไปนะคะ ใช้ไม้ตอกเข้าไปตรงโคนต้นนะคะ เขาก็จะได้เป็นมะละกอกระเทย นะ ลูกยาวๆนะ แล้วก็ให้ออกไม่ให้ออกลูกที่ออกมาเป็นลูกยาวๆ ลูก ถ้าลูกป้อมๆจะเป็นลูกตัวเมีย อันนี้ก็ตามกันไปเนาะ ก็มี หลายๆช่องที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ เอ่อ ได้ผลดกนะ ได้ผลดกนะคะ ก็พี่ศิริก็ทำนะ พี่ศิริก็ทำ ทำตามนะ ทำตามก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นเนาะ เราจะมาลุ้นดูว่ามันก็ จะติดลูกออกมาประมาณไหนนะคะเพื่อนๆ พามาส่อง ส่องตำลึง ตำลึง ทั้งตำลึงทั้งบวบนะคะ อยู่รวมกันนะ ริมรั้วข้างบ้าน นะคะ อันนี้พื้นที่อยู่ในกระถางริมรั้วนะคะเพื่อน พามาอัปเดต พามาชมเผือก เผือกปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เป็นเผือกหอมใหญ่นะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าลูกจะใหญ่ขนาดไหนนะก็ได้พันธุ์มา ได้ต้นพันธุ์มานะก็ลองเอามาปลูกดูเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ต้นเขาก็เริ่มโตแล้วนะ เราก็ต้องเพิ่มดินนะต้องเพิ่มดินลงไป เพิ่มดินลงไปเพื่อให้เขาได้เง่าใหญ่หัวใหญ่นะได้แตกเง่าแตกหัว อยู่รวมกันนี่ก็คือ มีทั้งเบือกแล้วก็มีทั้งเผือกแล้วก็ต้น ต้นทูน ต้นทูน ทูน อยู่รวมๆกัน แต่มี คน โบราณท่านบอกว่าเอา ก้านเผือกเนี่ยกินได้นะ กินได้ ก้านเผือก ก็กินเหมือนบอนนะคะกินเหมือนบอน แต่ยังไม่พี่ศิริยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ ยังไม่เคยลอง นี่ก็แตกหน่อแตกหน่อเยอะ ปลูกไว้เนี่ยก็ มี ผักอาหารในสวนนะคะเพื่อนนะเราก็ เราปลูกผักกินเองเนี่ยเท่ากับว่าเรามี คลังอาหารอยู่ในบ้านแล้วนะคะเพื่อนนะเนี่ยพื้นที่เล็กๆเองนะคะ ก็ปลูกในกระถาง ปลูกในกระถาง ดูมังคุดพี่ศิริ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะคะมังคุด มังคุดเพาะจากเมล็ด รอดมาหนึ่งต้น อันนี้มะเขือ ยังไม่รู้ว่ามะเขืออะไร แต่ก็ฝากชีวิตไว้ด้วยกัน ฝากไว้ชีวิตไว้ด้วยกัน นี่ขลุ่เพื่อนๆนะพี่ศิริก็ทำการแยกขลุ่โอ้ได้มาละมาเกิดตรงนี้หนึ่งเมล็ด โอ้ย ดีจังดีจัง เนี่ยต้นขลุ่ ก็ทำการแยกเนาะทำการแยกขยาย ขลุ่นะสรรพคุณ สรรพคุณช่วย ลด กรดน้ำตาลในเกล็ดเม็ดเลือดนะคะ นี่ช่วยแก้โรคเบาหวานนะคะต้นขลุ่นี่ต้นขลุ่นะคะ พี่สิทำการแยกนะนี่แยก ขลุ่ใบขลุ่เป็นอย่างนี้นะคะ ยอดนี้เอามา กิน กินกับลาบ นะยอดเอามากินกับลาบน้ำพริกนะคะกินได้มันมัน มันมันนะคะก็เหมือนกันกับ มะตูมแขก นี่ ต้นหนึ่งนะคะ แยกกิ่งออกมานะ เง่าหนึ่งแยกออกมา ได้สี่ต้น ได้สี่ต้นนะคะ พอแยกขยายแล้วได้เยอะได้สี่ต้น ก็ปลูกไว้ใน กระสอบ กระถางบ้างกระสอบบ้าง มีพื้นที่ก็ปลูกลงไป นะ ขลุ่นะสรรพคุณของขลุ่นะคะพี่ศิริก็ทำไว้ในช่องศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะสนใจสรรพคุณของขลุ่นะเอาไปทำเป็นชา นะไปทำเป็นชา แล้วก็ เราก็เอาน้ำชามาดื่มนะ ช่วยลดกรดน้ำตาลนะกรดน้ำตาลในเกล็ดเม็ดเลือดนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและโรคความดันนะคะ จะ ทาน ทานแล้วช่วยได้เยอะนะด้วยประสบการณ์ของพี่ศิริก็ ทานขลุ่เนี่ยนะคะทานขลุ่ ทำเอาขลุ่ ที่ปลูกนี่กินทุกอย่างเลยนะคะในบ้านพี่ศิริเนี่ยปลูก เรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะเรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นแล้วก็ เรา ปลูกไว้เรากินได้นะปลูกไว้เรากินได้นะเนี่ยสังเกตจากใบขลุ่นะคะเนี่ย เอาใบขลุ่ก็ใช้ใบประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยใช้อย่างนี้นะแล้วก็ยอด ก็เอาไป ตากแห้งนะเอาไปนึ่งนะเอาไปนึ่งแล้วก็มาตากแห้งนะคะมาตากแห้งตากให้แห้งนะคะเอาไปนึ่งนะแล้วก็ วิธีการนั้นก็คือนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วนะคะคั่วไฟอ่อนๆนะคั่วไฟอ่อนๆ หรือบางวิธีการก็คือเอาไปอบนะอบนะไปอบให้แห้งอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาตากแดดนะมาตากแดดจนแห้งเลยนะคะแดดจัดๆแล้วก็ไปเก็บไว้นะคะเราก็มาใช้เป็นชงเป็นน้ำชานะคะเป็นน้ำชานะ ทำเป็นยานะเป็นพืชสมุนไพรนะขลุ่นะ ขลุ่นี่ ก็แยกมาได้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ที่มีประโยชน์นะแล้วก็ เป็นไม้สมุนไพรนะเป็นพืชสมุนไพรนะเป็นประโยชน์ปลูกประดับบ้านได้ด้วยนะคะบางที่ก็ใช้ไม้ต้นขลุ่เนี่ยปลูกนะปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับนะเขาก็จะตัดตัดเป็นพุ่มนะคะตัดเป็นพุ่มหรือบางที่ก็ดัดเป็นตัวรูปสัตว์ นะแต่ว่าใบเนี่ยมีสรรพคุณทางยานะคะใบมีสรรพคุณทางยานี่ สังเกตใบนั้นเพื่อนนะ ก็ลักษณะก็ ใบลักษณะคล้ายๆข่อย นะต้องมองให้ต่างกันนะเพื่อนนะ ข่อยเนี่ยใบจะหยาบ ใบข่อยจะหยาบนะแต่ใบขลู่เนี่ยจะเรียบนะเรียบ ใบข่อยนี่จะมีเนื้อหยาบนะเนื้อหยาบหยาบนะคะ เหมือนกระดาษทรายนะใบข่อยนะมันเรียกใบข่อย นี่ใบขลู่ก็ เนื้อจะเรียบนิ่มนะคะเนื้อจะเรียบนิ่มค่ะ นี่สำหรับต้นขลุ่นะคะต้นขลุ่ ใช้ยอดนี่ นี่ กินได้เลยสดๆนะกินได้เลย กินแกมน้ำพริกลาบนะได้หมดนะคะ ก็เป็นไม้ที่เราสามารถปลูกได้เป็นทั้งยาแล้วก็เป็นทั้งผักกินใบได้เลยนะคะสวยงามค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะพี่สิริพานเพื่อนมาเลาะชมสวนนะ เลาะชมสวนเพื่อจะพามาบอกว่าต้นขลุ่เนี่ยเราก็ตัดกิ่งปักชำได้ด้วยนะคะเพื่อน นะเนี่ยตัดกิ่งปักชำนะคะ ตัดกิ่งปักชำได้นะ ขลุ่ เลาะสวนนะคะ กระเจี๊ยบก็ตัดกิ่งปักชำได้นะคะนี่ ออกดอกแล้ว นะรดน้ำหมักไปเมื่อวานเองออกดอกเลย นะ อยากออกลูกบ้างนะคะอยากออกลูกบ้าง ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พามาเลาะชมสวนดูต้นทุน ความงามของทุน งามแท้งามว่า